ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผมเดี๋ยววันนี้มาแนะนำวิธีการเสียบชวนชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังมีคำถามเข้ามาเรื่อยๆก็จะมาตอบเรื่อยๆครับผมอันนี้ชวนชมนี่ที่ผมปออ่าขายไปนะชุดหกต้นห้าร้อยรวมส่งหมดแล้วครับผม พอดีก็ช่วงนั้น วันสองวันก็ต้องหาเงินพาแม่ไปพบคุณหมอ ก็ตอนนี้ก็พาแม่ไปพบคุณหมอแล้วก็พาแม่กลับมาบ้านแล้วครับผม ตอนนี้ก็ร่างกายแข็งแรงดีครับผมกำลังนอนพักอยู่ครับผม อันนี้ก็เป็นชวนชวนชุบชุด <laughs> ชุดนะครับผม ต้นประมาณนี้นะ แต่ว่าสองต้นนี้จะไม่ ไม่ไม่โตเท่าอ่าไซส์ที่ขาย หกต้นห้าร้อยนะอันนี้จะเป็นไซส์รองลงมานะไซส์ตัวหกต้นว่าวัสัตเนี่ย ไซส์หกต้นห้าร้อยจะเป็นไม้โตนะโตลักษณะแบบนี้เลย แต่ว่าเป็นไม้ที่เสียบใหม่ อันนี้ก็ไม้เสียบใหม่เช่นกันนะครับผมเผื่อท่านไหน คือตามราคาดอกดอกที่ทำยากก็แล้วกันนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้แล้วก็จะมีตัวนี้เอกมงคลนะ แล้วก็อันนี้ดอกพึ่งบานตอนแรกสียังไม่ขึ้นนะ อันนี้จะเป็นระฆังทองนะ แล้วก็อันนี้เวลาบานเต็มที่จะเปลี่ยนสีสวยมากนะตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีชมพูเดิมๆนะที่ก็สวยดีนะ เป็นสีชมพูนะ ก็ดอกชูตั้งสวยดีทุก ทุกต้น กล้องคือบโฟกัสไหม ชุดนี้สี่ต้นสี่ร้อยยี่สี่ร้อยสี่สิบบาทนะ อันนี้สี่ร้อยสี่สิบบาทราคารวมส่งทุกอย่างเลยนะ อันนี้รวมส่งทุกอย่างนะ ทุกอย่างสี่ร้อยสี่สิบบาทสี่ต้นนี้ ชุดนี้ชวนชมไม่ใช่ว่ามาย้ำอะไรนะ เดี๋ยวบางท่านก็ทำไมต้องพูดแต่เรื่องเดิมๆเอาเรื่องเก่าๆมาพูด ก็ยังมีคำถามถามมาว่าชวนชมที่เราเสียบ บางท่านก็ยังเสียบไม่ติดนะ การเสียบชวนชมให้ติด คือที่ผมแนะนำไปแล้วว่า การเสียบพอเรารู้ว่าชวนชมเราติดแล้วให้เราถอดหนังยางออก แต่ว่าเราไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดเราถอดหนังยางออกเสร็จแล้ว เราอย่าไปเพิ่งถอดถุงคลุมแบบนี้ออกนะ ให้เราเก็บไว้ก่อนนะ เก็บถุงคลุมแบบเก็บ <laughs> บอกว่าสัตว์เนี้ยผมเผาแห้งเนี้ย เอาไว้ก่อนนะรออีกสักระยะหนึ่งสักสองวันสามวันนะพอเขาแตกตาตุกมาเราค่อยมาถอด อันนี้เริ่มมีตาตุกมาแล้วเห็นไหมแต่ว่าก็ยังไม่ ถ้าถอดได้ไหมเอ้าถอดก็ถอดถ้าว่างั้น <laughs> อ่าถอดมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมอ่ามีตาตุกมาแบบนี้โอเคนะถอดก็คือถอดเลยแหละเอ้า เดี๋ยวสวาคือบอถอดเนาะถอดสวาอีกละ แต่มือได้แต่ถอดออกก็คือสวาเนาะ ถอดมือนี้ละ ดึงยากแค่ละแม่หรอคือ ทำไมดึงยากจังอ่าเห็นไหมถอดมาก็เขาติดแล้วแหละนะ จริงๆลีลาไม่อยากถอดขี้เกียจถอด อ่ะโอเคนะติดมาได้ไหม นี่คือเราทำแบบนี้นะเครื่องชมเราถึงจะติดได้ทุกกิ่งนะครับผมหากยัง ไม่คล่องแต่ยังไม่ ยังข้อไหนยังสงสัยถามมาได้ทางไลน์ผมนะหรือจะโทรมาจะสะดวกในการสื่อสารในการพูดคุยบางครั้งผมจะพิมพ์ยากด้วยโทรศัพท์ผมก็เริ่มจะเก่าแล้วเริ่มจะมีปัญหาเริ่มจะใช้งานได้ยากขึ้นนะครับผมแล้วเราก็จะได้ชวนชมที่ติดมาสวยๆแบบนี้อันนี้ถ้าต้องการให้กิ่งเยอะๆเราก็ใช้ตาที่เยอะๆนะครับผมตาที่ทีๆนั่นแหละจะได้กิ่งเยอะๆนะแต่ว่าถ้าตาน้อยก็จะได้สองกิ่งอย่างนี้นะตาน้อย สองกิ่งแบบนี้ อันนี้กิ่งยอดนะมาเสียบแต่ว่าเขาก็แตกความเองตามธรรมชาติอยู่แล้วอันนี้เป็นไม้ที่เสียบใหม่นะทำใหม่แต่ว่าไม่หักไม่หลุดนะห่อห่อให้ได้ ดอกสวยผมรู้ว่าพี่ชอบ <laughs> แต่ว่าพี่สาวผมท่านหนึ่งนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงผมเก็บไว้ให้ต้นหนึ่งแล้วนะพี่สาวผมรู้ว่าพี่สาวท่านนี้ นะพี่สาวผมคิดว่าผมพูดถึงนะ ว่าพี่ช่วยผมมาก่อนก่อนแล้วนะ ก็พี่ชมทีหลังพอดีผมต้องใช้เงินเพื่อพาแม่ไปไปพบคุณหมอการไปพบคุณหมอมันก็ต้องใช้เงินเพราะว่าผมก็ต้องมีญาติพี่น้องติดตามไปด้วยแล้วก็ต้องมีการ เหมารถให้ด้วยก็เพื่อเป็นกำลังใจก็มีการเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวเที่ยงด้วย ก็จะใช้เงินในจำนวนหนึ่งนะในการ ไปพบคุณหมอแต่ละครั้งก็ต้องมีญาติญาติ ก็เป็นน้าเป็นอะไรก็ขอติดตามไปด้วยก็เป็นให้กำลังใจนั่นแหละนะให้กำลังใจผู้ป่วย ตอนนี้ก็แม่นอนพักแล้วครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณมากถ้าสงสัยในเรื่องไหนเกี่ยวกับชวนชมถามได้หมดทุกเรื่องผมไม่เคยปิดบังเรื่องการทำชวนชมหรือเราต้องการจะรู้ที่การเขี่ยเกสรผสมพันธุ์ชวนชมตัวใหม่ๆยินดีทั้งหมดนะยินดีทั้งหมดถ้าผมมีมี มีเงินซื้อขาตั้งกล้อง จริงๆมันก็ไม่กี่บาทหรอกนะร้อยกว่าบาทนะ จะได้ตั้งกล้องแล้วมาทำให้ดูนะวิธีการเสียบการเขี่ยทำให้ดูอันนี้มันไม่มีขาตั้งกล้องแล้วก็ไม่มีใครจับกล้องให้มันก็ต้อง เอาแบบนี้แหละนะพอเข้าใจเนาะ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมนะไม้ของหลวงพ่อนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้วันถัดไปก็แล้วกันนะวันนี้หากได้ขายชุดนี้ก็จะส่งพรุ่งนี้เลย ก็ได้ ค่ากับข้าวต่อไปวันพรุ่งนี้นะครับผมแต่ก็ไม่แพงนะสี่ร้อยสี่สิบบาทรวมส่งพวกไม้ดอกสวยนะ ก็ชุดหกต้นในโปรนั้นหมดแล้วเพราะว่าผมต้องการเงินในจำนวน หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาทเพื่อจะไป โรงพยาบาลวันนี้ อันนี้ก็กลับมาสู่เหตุการณ์ปกติก่อนเนาะ ถ้าถูกมากจะไม่เหลือพอโอเคเข้าใจตรงกันโอเคขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ